สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้มาอยู่ป่าเนาะค่ะเนาะมาบึง มาเกี่ยวหญ้าไปให้ลูกสาว สู้ๆเกี่ยวเร็วๆในไปหยังเฝ้าได้เมื่อ เฝ้าได้เมื่อ
แล้ว
เต็มรถแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เต็มรถแล้วพี่น้อง มาแต่เช้า เกี่ยวหญ้าให้ลูกสาว คุณพ่อใหญ่อุด เก็บเห็ดพร้อมบ่เฮา
หญ้า
ฮะ
หญ้าดงนี่แม่ต้องค่อยเบิด
โอ้แม่นของเจ้าหมด
สวัสดีครับพี่น้อง หญ้าดงนี่แม่ต้องค่อยเบิดเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่เบน
เพราะว่า ปลูกไว้ปลูกไว้หมดแล้ว
สวัสดีคุณอาทิตย์ ปลูกไว้หมดแล้ว แม่นหมดเลยติ
เอ๊ะมันจะอยากเลยตัวนี้ เอาอะไรไปไหน
โอ้เอาหลายปันได มาโขกปลาเพกค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า
อะไรได้อยู่ที่เจ้า
มาตั้งแต่ ตีสี่โอ้ตีสามโอ้ตีห้า
ได้ได้อยู่นะ โอ้มัน
หลายตีผล
เนี่ยเขาจำพ่วนของมาเลย
พ่ออุดสวัสดีพี่เบนบอก
สวัสดีครับ มาเกี่ยวหยาซอยเลย
เจ้าหญ้าซอยแน่ เจ้าบ่หาเห็ดติ
เห็ดเขาหาไปหมดแล้ว
เห็ดก็หาไปหมดแล้ว
ไปบางหนึ่ง
นี่แม่เจ้าเขาเห็นดอกหนึ่งอยู่ เจ้าว่าเห็ดอีหยัง
ก็สิมาหาเห็ดเขาให้เอาอย่างเดียวมาเอาหยาเอาหยาเห็ดไม่ต้องเอา
โอ้เขาบ่ให้เอาอย่างอย่างอื่น
เออไปเอาอื่น
ถ้ามาเกี่ยวหญ้าก็คือเอาหญ้า
หยา เห็นเห็ดหลายก็ไม่ต้องเอา
โอ้ โอ้เห็ดหลายก็บ่ต้องเอาจงไว้เพื่อนเอา
เออ
โอ้ยเนาะพ่อใหญ่อุด
เป็นว่าสั่นเขาปลากันว่าสิหาปลาหาปลาปูเขาหาเห็ดหาหน่อไม้ก็หาหน่อไม้ต่อบ่เห็นเห็ดพึ่งอย่าเอา
อ่าพี่เบน อ่า นี่พี่เบนเพิ่นเฮ็ดจังสี่ให้เจ้า
ขอบคุณครับ
ไปว่าหยัง
เยี่ยม
<laughs> เออ
เนี่ยธรรมชาติ
เกี่ยวเร็วแห้งตอนนี้เนาะบางหันคือจังเป็นเจียวแล้วก็ยืน
ปลาระเบิดเบิ่งไป
ฮะ
ต้องบอกเกี่ยวตัวนี้
โอ้มีแต่หมองเจ้าเกี่ยวหมดเลยนี่ เบิ่งค่ะพี่น้องเพิ่นว่าหมองเพิ่นเกี่ยวหมด เจอกันช่วงเช้าเช้าเนาะค่ะมื้อนี้บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง แต่มาเกี่ยวหญ้าแต่เช้าเฝ้า หยัง
ให้เจ้า
ให้ค่อย
I love to you
ดอกหยังดอกกระเจียว ดอกกระเจียวงามๆพี่น้อง ดอกกระเจียว อุ้ยถ้าแม่นว่า มีหลายเนาะ เต็มทุ่งนี่คือสิงาม
นี่พื้นที่ข่อยหมดเลยนี่อู้ตกหก ไปเกี่ยว
แม่นหมดเลยแม่นบ่
เกี่ยวมาเลยเขาจะได้หมดได้ก็ไปเกี่ยว
โอ้อยากได้หมดเลยก็เกี่ยวเอา
พื้นบ่อยาก จะขี้ข้าน
สวัสดีค่ะพี่เลนอ่ะพี่เลนเพิ่น โอ้เพิ่นบ่ทันอันนั้นเนาะ
ตื่น
เพิ่นเอ๋เพิ่นกำลังสินอนบ่ จักจักโมงแล้วทางบ้าน <laughs> ทางบ้านพี่เลน แต่จัง จังของพี่นุชเนาะช่วงนี้เพิ่นกำลังสินอน ดอกไม้ให้ผู้สาวแต่เช้าแท้สวัสดีพ่อวุฒิแม่ค่ายสวัสดีค่ะ สิสองทุ่มจ้าโอ้เพิ่นกำลังสินอน เกี่ยวหญ้าซอยพ่อวุฒิก่อนอย่าเพิ่นไปนอน อรุณสวัสดิ์ค่ะ มาเกี่ยวหญ้าซอยพ่ออุด คนก็มาหาเห็ดหลายหลายพี่น้องเลยบางหนึ่งเพิ่นก็ไปแล้วคนหนึ่งเพิ่นก็ได้หลายอยู่ สวัสดีครับ เอฟ ซี จากแม่ฮ่องสอน สวัสดีค่ะ อาบน้ำแล้วสิขั้นเพิ่นว่า <laughs> เกี่ยวซอยพ่อใหญ่อูดก่อน
โอ้ มาก่อนมาก่อน รับไม่ก็ได้รอบสอง
อืมอาบไม่ก็ได้รอบสองพี่เล่นเพิ่นว่า คุณศรีสุวรรณสวัสดีค่ะพ่ออูดแม่ค่าย ค่ะดูน้องอุ้มค่ะ แม่ค่ายพ่ออูดฉีดวัคซีนเข็มสองหรือยังตาเลือนไม่สบายเลย วันที่สิบแปดเนาะค่ะแม่ค่ายจังสิได้ขีด อันที่สิบแปดค่ะ
แปด เจอเข็ม
เจอเข็มแน่พ่อใหญ่อูด
เข็มแน่
ดอกกระเจียวก็หอมตัวละเนาะ หอมหอมพี่น้องเบิ่งพ่อใหญ่อูดมอบความรักให้แต่เช้าเลย
หอมดอกผักกะเกียว ยามฟ้าแรงคำแรงลง
อืม
แอบแอบเกียบนาห้องยามฟ้าเฝ้าน้ำฝน จาก
โอ้ยยัง ยัง ยังเหรอพ่อใหญ่อูด
เดี๋ยวกินเล่น
ตะกะเตียน
แมงมัน
เฮ้อแมงมันใส่บึงแมนบ่
เอ้ย แมงมันนี่แมงมัน
เอ้ยยังเป็นตะยันเถอะ
แมงมันไง
นี่นะ
เออแมงมัน
แมนบ่
เออ
เออแมงมันใหญ่โอ้ยตัวเดียวหนึ่งปล่อยเพิ่นไปรีตุน
ไป
แมงมันใหญ่อีหลีพี่น้อง เนาะสมัยตะกี้เนาะเขาเกี่ยวเขา คุณสู้สู้ สู้สู้ นำบัวบานสวัสดีพ่ออู๊ดแม่ค่ายดูแต่คลิปไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์ ชอบคลิปมากๆเลยจ้าขอบพระคุณนะคะ ได้สูแนว
โอ้บาดมือช่วย
เฝ้ากับเฝ้าพูดเฝ้าพะโล้ ว่าไงอูดนะ
ไปเนี่ยแบบ
เกี่ยวไปโหลดคนเดียวเจ้าที่เป็นเพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นยันขั้นเพิ่นว่า
อือ อาบยังคือ
เอากับเพิ่นสองทุ่มแล้วเนาะ
ไหวเหรอ ชอบกินก้อยดึกอยู่
จะพาไปกินก๋วยเด็ก เอาเร็วๆเร็วๆฝ่าเฝ้าขยะกับพระท่านได้เจ็บ ยังสิได้ไปสู่กับลูกสาวอีก
หมูอย่าง
เอาเก็บขยะไปตัดหญ้าอีกเนาะรอบหนึ่ง อันนี้พ่อพ่อด้วยค่ะหญ้านี่ สิได้ไปตัดอีกอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ นุจรีเนาะนี่แมนแท้ๆเลยนี่ พอจำได้เลย สวัสดีค่ะพ่ออุดแม่ค่ายและทุกๆคนสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะคุณภาษาอังกฤษ เพิ่นมาแต่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ก็อยู่ประเทศนอก
บ่แม่นสงสัยเพิ่น เอฟ ซี ต่างชาติบ่นี่เพิ่นภาษาอังกฤษหมดเลย วันนี้นะคะทางบ้านอุ้มบุญได้เลิกดี
โอ้ท่านเลี้ยวจักสิเลี้ยวบ่เลี้ยว
เนี่ย
รถเพิ่นกำลังติดแท็กเกอร์อยู่
ข่อยบ่ทันได้ว่าอหย่างได้ล่ะ
เจ้าสิเว้าซั่นละ
<laughs> ข่อยสิออกของใหม่ข่อยสิมาแล้วบ่แล้วจังไดเนาะข่อยสิออกมือใหม่มือเลขแต่สิมาว่าแล้วบ่แล้วอยู่
เพิ่นเฮ็ดไอ้นั่น
ประเทศที่อย่างหลายอย่างติ
ติดโค้ง
ติดโค้งอีก
เพิ่นต่อเติมให้ใหม่
อ๋อ เลยบ่แล้วง่าย
ของใหม่มันก็ต้องแต่งออกมาเลยเรียบร้อย
อ๋อ ข่อยสิประกาศบอกพี่น้องอยู่เจ้ากระได <laughs> ออกรถหรู
ว่าจะหูบ่
ออกรถหรูให้สาวมีตังค์ <laughs> ได้ข่าวว่าไปขึ้นรถรถบ้านพี่บัว แลนเมยตี้ล่ะเพิ่น คุณสาว ที่ชื่อ ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ
ขึ้นรถกัน
สวัสดีคุณอาหมวยเล็ก มาเด้อเกี่ยวหญ้าซอยพ่อใหญ่อูด ชื่อป้าสุดใจจ้ะ
นั่น
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะฮึเพิ่นฝากไว้แล้ว
ฝากดูแลเพิ่นดีๆเด้อ
เออดูแลดีๆเด้อพ่อใหญ่อูดเพิ่นฝากฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
เอาน้ำเอาทาไม่เพิ่นกินเด้
ตักน้ำให้เพิ่นกินน้ำเนื้อจากออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีนะคะ ยินดีค่ะ
ต้อนรับครับ
ฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็มาเกี่ยวหญ้าซอยพ่อใหญ่อูดแน่นี่ <laughs> พ่อละติ
มือละ
ท่านได้เต็มดีได้อล่ะ
ก็ยังหลายเสียไปตัดหญ้าอีก
เอา
โอ้ยเขาว่าไม่เกี่ยวเฮาดอกนี่ ปลาเฮาทงไงปะนี่ ไม่เกี่ยวดอก ทำนั่นล่ะเขากินมันเหี่ยว
โอ้ยันเหี่ยวไปเอา เมนบ่บ่เมนเจ้าเมื่อยติ
สิแม่นละ
ป่าหญ้าใหญ่ค่ะพี่น้อง ถ้าบ่เมื่อยก่อนก็สิเอาหลายอยู่พี่ทั้งพี่ก็งามอยู่ค่ะ
มีเนื้อเห็ดอยู่
เดี๋ยวกลับไปก็จะไปตัดหญ้านะคะเก็บขยะ
เก็บขยะ
พันได้เก็บขยะให้น้อง มาแต่เช้า คนมาหาให้ หาเห็ดก็หลายพี่น้องเห็ดออกบ่ทันคน เต็มป่า เต็มโขกเพิ่น อันนี้บ่แม่นโขกไงดอกค่ะโขกตามตามไฮ่นาเพิ่นเนาะตามทุ่งนา
ร้อนนั่นร้อนนี่
อืมเป็นโดนเป็นโดนถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นโดน งามอยู่พี่น้อง เต็มรถแล้วพ่อใหญ่อูดก็สิเมื่อบาน เน็ตชัดบ่น้อเน็ต อยู่น้ำกลางโคก
ว่ามาแต่ก่อนไก่มาก่อนนี่ดีเพราะว่าไก่บ่ทันมาฮอด
มาก่อนไก่
แม่นบ่ ว่ามาแต่ก่อนไก่มาไก่มาก่อนนี่ดี
อ๋อมาก่อนไก่
เพราะว่าบ่เห็นไก่มาเกี่ยว
โอ้ไก่บ่ทันมา
ไก่บ่ทันมา
เดี๋ยวมาก่อนไก่ <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่อูด
โอ้บ่เห็นไก่มาเกี่ยว
<laughs>
มีแต่หูดมาเกี่ยว
ไม่ชัดหลายๆโอ้เน็ตบ่ดี เน็ตบ่ค่อยดีเนาะค่ะอยู่กลางคุก สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นเพิ่นสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆท่านค่ะ มาเกี่ยวหญ้าเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องก้อนไกลเลยครับนี่
โอ้ยเหียหมดล่ะ อยากเบิ่งรถใหม่แม่ค่าย
ที่รอดนะครับ
ซีโร่ พัด
โอ้
เอี่ยง
โมเมนเออสองสอง
สา
สามล้อ
ชัดจ้า
สามล้อ
พี่น้องถ้าคล้องมาเอาเลขเด้อเสียดาวรถใหม่ก็แพงอยู่ละค่ะ ประมาณหลายล้านอยู่ <laughs> สองล้าน ต้องสองล้านแม่นบ่
เหลือ เกือบสองล้าน
สองล้านตัวบ่เกือบสองล้านแล้วสองล้านล้านหนึ่งเจ้าก็ไปสมมอเตอร์ไซค์เนาะอีกล้านหนึ่งเจ้าก็มาต่อซาเล้ง <laughs> ก็เป็นสองล้านตัว ประมาณสองล้านนะคะรถพ่ออูด <laughs> ว่างงวดนั้นก็ไปสมมอเตอร์ไซค์ <laughs> บัดเทนี้ก็มาต่อซาเล้งอีกล้านหนึ่งเป็นสองล้านค่ะ <laughs> ขับเคลื่อนจากโลพุ่นนะสามโล
ล้อเดียว
แพงมากเลยนะคะ <laughs> ประมาณสองล้านนะคะรถพ่ออูด
สองล้านตั้งสิเร็วครับ
<laughs> สองล้านจังสิเลี้ยว
บ่แล้วสองล้านนี่บ่แล้ว
ถ้าว่าได้สองล้านนี่บ่เลี้ยว
บ่เป็นรถไถ หนึ่งล้านหนึ่งตันสมพรเลยเนาะ ล้าน
เออ
ล้านล้านตาสมพร
เออล้านแรกล้านสมพร
สมพร
อันนี้ล้านสอง
ล้านสองล้านเล็ก
ล้านเล็ก สองล้านรถพ่อใหญ่อุ่นแพงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบริจาคมา ว่ามันห่างกับประเทศนั้น มีตังค์สิได้ขี่ละ
ต้องรอลุ้นนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนสองล้านคือต่อล้านเลข ไม่สำเร็จไม่ <laughs> ล้านแรกล้านแรกงบหมด วันนี้เลยไปเอามาใหม่ <laughs> มาต่อล้านสอง ไปเมื่อบ้าน กลับบ้านน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง พี่แลนพี่แลนถาเบิงเด้อ รถสิรถสองล้านพ่ออุ่น ต้มข้าวโพดสูงงวด เออสองล้านก็สิได้ต้มข้าวโพดส่งงวดละค่ะ ขอเลขทะเบียนรถด้วยจ้ะ บ่แล้วดอกค่ะสงสัยสิได้ต้มข้าวโพดส่งงวดคือว่าล่ะค่ะ มันหลายล้านโพดตั้งสองล้านเนาะพี่น้อง คนหน้าแลหน้าดำอีกละคอยต้มข้าวโพดส่งงวดรถพ่อใหญ่อุ่น
หาพูดไปพร้อมบ่เท้า
ออกมาให้มีตัง หาฟืนไปพร้อมเลยเฮาฟืนมาหอดแล้ว โอ้นั่นนั่นนั่นเจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยว นี่แม่เห็ดอีหยัง ไปดูเห็ดก่อนนะคะ แม่ข่ายเห็นไว้อยู่ ดอกหนึ่ง
ยังหรือบ่มีมูลกินบ่ได้ดอก
นี่แม่จะว่าเห็ดหยังนี่เฮ้ยว่าเห็ดกินได้บ่
ถามแม่สิวะ
เพิ่นสิแนมเห็นตีกล้องเจ้าบ่ค่อยชัดมันไล่เพิ่นนะ นี่เห็ดหยังดอก กินได้บ่
เฮ็ดเกียร์
หืมแม่นบ่ เห็ดไข่เห็ดหยัง
ถามเพิ่นแล้ว
เห็ดอีหยังพี่น้องเห็นน้ำบ่นี่เห็ดหยัง
เฮ็ดเจีย เพิ่นว่ามีหนอนเจาะกินได้ บุ้งหอมๆแม่นพูดกินได้เอ้า
อืม เห็ดเจีย
เออเอากินเลยเจ้า
ปาด หักเมียแห้งให้เมียกินเห็ดก่อน กินได้จ้า
กินเลยเจ้า
โอ้ยพ่อใหญ่อุ่นหักเมียหลายให้เมียกินก่อน
กินเขาว่ากินดิบแห้งแซ่บดี
เห็ดหน้าขาวเพิ่นมา
กินดิบแห้งแซ่บก็กินดี
โอ้ อืม หักโพดโพให้เมียทดลองก่อน กินเลือดเจ้าเพิ่นมา
เลย
<laughs> เมื่อบ้านแล้ว
นั่นน้ำมาบ่ได้กินบ่ท่านพ่อเมื่อย
พ่ออูดกินก่อน <laughs> เพิ่นหักเมียแห้งเพิ่นจะให้เมียกินก่อนพี่น้อง
บัว ยาถือจันอยากก็ให้กินยังบ่อยากอยู่
เออ
ยาถือ
สวัสดีค่ะสิเมื่อบ้านแล้วค่ะ มาเกี่ยวหญ้าค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาสายหลายก็ย่านโหน เจ้านี่เอาบ่นี่เห็ดนี่ เอาว่างไว้นี่หลังคาเพิ่นหมู่เพิ่นยางมาเห็นเพิ่นจะได้ สวัสดีค่ะ พ่อวุฒิแม่ค่ายรถประจำตำแหน่งสาวสวยสง่า ไม่ต้องใช้น้ำมันแต่ใช้แรงดัน คน <laughs> สิออกอยู่ค่ะสองล้านค่ะ พี่น้อง
เออนั่นล่ะ
พี่เล่นเพิ่นว่าให้ต้มข้าวโพดขายทรงงวดลดแพงแห้ง <laughs>
ไปไปซื้อไปสั่นสิ
บ่สิเมื่อก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องอุ้มบุญได้ยาแล้วสิเมื่อบ้านแล้วค่ะนี่ได้รถหนึ่ง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมื้อหลังก็สิมาเกี่ยวอีกค่ะ อย่างงาม สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีครับทำไมพ่อใหญ่อุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ